ครับสำหรับในส่วนของ Xiaomi 15T Pro นะครับ ในส่วนของการโคลนแอปนะครับ ให้เราไปที่ Setting หรือว่าการตั้งค่านะครับ จากนั้นให้เลือกเมนูแอปนะครับ ในหน้าตั้งค่านะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของแอปโคลนตัวนี้นะครับ จากนั้นก็สร้างนะครับ แล้วก็จะมีแอปให้เราได้ใช้งานนะครับ หากเพื่อนมีแอปอื่นที่สร้างก็สามารถเลือกได้อย่างเช่นตัวนี้ เลือกโคลนในส่วนของตัว Xiaomi Home นะครับที่เรามีอยู่ หากเพื่อนมีแอปอื่นที่รองรับก็จะขึ้นมาให้เราเปิดใช้งานนะครับ นะครับ ตอนนี้กำลังโคลนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าไปดูหน้าหลักนะครับ นะครับ ตัวนี้ Xiaomi Home นะครับ นะครับ ก็จะมี Xiaomi Home 2ตัวนะครับ ตอนนี้ตัวโคลนก็จะมีสัญลักษณ์โคลนไว้อยู่นะครับ ตัวนี้ตัวหลักนะครับ นะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ แอปอื่นก็ทำแบบเดียวกันนะครับ